สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สำหรับภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ นั่นคือเจ้า V-Cross สามจุดศูนย์ พลานุภาพพลิกโลกคันนี้นะฮะ V-Cross เนี่ย ถ้าเกิดในอีกหนึ่งคำศัพท์เนี่ย เราจะได้ยินกันแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราแยกเอา V ออกไป และเหลือแค่ตำคำว่า cross อย่างเดียว มันจะกลายเป็นอีกหนึ่งคำศัพท์ได้เลย นั่นคือคำว่า Cosmos โอ้โห ซึ่งเป็นชื่อที่ไพเราะและทรงพลังมากๆสำหรับคำว่า Cosmos นะครับ แต่ตรงนั้นเราค่อยไปแตกแขนงกันอีกทีหนึ่ง ดูตัวรถและดูสภาพตัวรถก่อนดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดพูดกันแบบตามตรงเลยนะฮะพี่ๆทุกท่านครับ มันจะมีการเริ่มต้นมาตั้งแต่ในช่วงของปลายปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มีการ minor change หรือว่าเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มากที่สุดก็คือจะเป็นในช่วงของปี สองพันยี่สิบ นะฮะ Isuzu เนี่ยถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่ minor change ช้ากว่ารถกระบะแบรนด์อื่นชาวบ้านเขานะครับ แต่เปิดมาเรียกเสียงฮือฮาและยอดการตลาดและส่วนของการขายตัวรถแต่ละรุ่นได้ดีมาก แน่นอนครับว่าทรงแบบนี้เนี่ยมันโดนใจวัยรุ่นหลายๆคนอยู่แล้ว หรือว่าคนที่เล่น Isuzu มาอยู่แล้วแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความหล่อในเรื่องของตัวดีไซน์ในการออกแบบ หรือจะเป็นในเรื่องของเฉดสีที่ทำให้มันมีความทรงเอกลักษณ์ หรือว่าทรงภูมิมากยิ่งขึ้น กับการใช้งานของผู้ขับขี่ หรือคนที่เป็นเจ้าของคนนั้นๆนะครับ ด้านหน้าครับจะเป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียม แล้วก็โลโก้ Isuzu ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับด้านล่างเนี่ยถือว่าเขาทำมาสวยนะ กับกระจังหน้าที่มันรับช่องลมแบบนี้เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวสีด้าน มันจะเป็นสีดำเป็น no black นะครับ แล้วก็ไฟหน้าถ้าเกิดอย่างแบบนี้ที่พี่ๆทุกท่านกำลังมองอยู่นะครับ อันนี้คือ Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นตัว Daytime Running Light Projector นะครับ หรือว่าตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่คือคำว่าเต็ม นี่คือคำว่าครบ นี่คือคำว่ากราฟขึ้นสูงมากๆนะครับ เพราะนั้นในเรื่องของตัวสีอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สีเนี่ยถือว่าเป็นตัวสี signature อันจอดแบบประมาณเนี่ยเพื่อให้มันทรงคุณภาพว่า เฮ้ย นี่มันคือ V-Cross ของแท้เลย เอาอยู่อยู่แล้วแน่นอนทุกสถานการณ์หรือว่าทุกสภาพพื้นถนนนะครับ อันจะพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับ สามพัน เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไหมแน่นอนนะฮะ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่ตัวโฉมอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างตัวแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแค่ตัวโฉมอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดอย่าง Isuzu มันเปลี่ยนแค่ตัวโฉม และเปลี่ยนในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่มีการเน้นมาก็คือในเรื่องตัวความประหยัด อันนี้ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหน หรืออยากจะพิมพ์คอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะฮะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยถามว่าไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน ส่วนหนึ่งเลยนะฮะเป็นหลักส่วนใหญ่ Isuzu เราไม่ได้ขายแค่คันสองคันนะฮะในช่วงรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเราส่งที่เป็นร้อยเป็นสองร้อยกว่าคันเพราะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะได้ฟังจากปากคุณลูกค้าด้วยว่าคุณลูกค้าครับทำไมถึงเลือกเอาเป็นตัว Isuzu ทำไมถึงไม่เลือกดูเป็นตัวแบรนด์อื่นไว้ด้วยเพราะว่า Isuzu ประหยัดอาจจะได้ฟังคำเนี่ยในช่วงรอบหลายปีนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนับตั้งแต่ตัว หนึ่งจุดเก้า ที่เป็น Blue Power โฉมเริ่มต้นมานะครับ ตัวเครื่องเดิมฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องอะไรเยิ้มตามจุดตามซอกตามมุมต่างๆนะครับแห้งๆเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดและก็อย่างคานหน้าเนี่ยนะฮะสีแห้งๆเลยนะฮะส้มก็ส้มจริงนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นตัวสีด้านนะครับแล้วก็ตัวอย่างตะเข็บด้านข้างด้วยเช่นเดียวกันสีอย่างพวกแบบนี้เนี่ยมีรอยนิดนึงมีคราบเปื้อนนิดนึงมีเศษนิดนึงถ้าเกิดเราทำความสะอาดไม่ดีดูแลรักษาไม่ดีอันบอกเลยครับว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังไงก็ต้องมีการสังเกตหรือว่าเห็นได้อยู่แล้วรวมถึงตัวตะเข็บด้านข้างด้วยตรงนี้อันถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากนะฮะถ้าเกิดอย่างตัวรถสีส้มไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ตัวน็อตล็อกตะเข็บด้านข้างอีกสองตัวไล่ยาวมาก็จะมีตัวน็อตซอกในที่ล็อกตัวค้ำฝากระโปรงอีกสองตัวด้านซ้ายด้านขวาและก็น็อตฝากระโปรงด้านบนนะครับพวกนี้เนี่ยคือไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับแล้วก็ตัวน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะในการเปลี่ยนรหัสตัวเครื่องเนี่ยจาก สี่ เจ เจ หนึ่ง ก็จะเป็นตัว สี่ เจ เจ สาม นะครับ วี เจ็ด Turbo เหมือนเดิมแล้วก็ถ้าเกิดอย่าง สามพัน เนี่ยก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบหก สปีดทั้งหมดแล้วส่วนตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงฮะขอบเหลืองกิ๊บเลยนะครับอันอยากจะบอกแบบนี้ครับพี่ๆทุกท่านฮะสำหรับอย่าง V-Cross Cab ตัวสูงเนี่ยของเราเป็นหนึ่งคันที่ไม่เป็นเบอร์สองรองใครแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพของตัวรถหรือในส่วนของด้านอื่นๆเองก็ตามอันสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ คันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเอาแบบจัดเต็มนะฮะไร้ซึ่งข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่อย่างตัว Isuzu เนี่ยมันจะไม่เหมือนโตโยต้าอย่างหนึ่งก็คือพอเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเราสามารถสตาร์ทได้เลยแต่ถ้าเกิดโตโยต้ามันต้องเหยียบเบรกหรือว่าเหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับเสียงเครื่องยนต์แบบนี้เนี่ยเราต้องมีการฟังกันสักนิดหนึ่ง ว่าอย่างพวกสายพานหรือเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กที่มันอยู่ภายในตัวเครื่องยนต์ตรงไหนมีเสียงดังตรงไหนมีเสียงแปลกตรงไหนมีเสียงเพี้ยนตรงนี้เราก็สามารถสังเกตจากการฟังตรงนี้ได้แล้วก็ตัวระบบหล่อเย็นนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนอย่างอีกแบบนั่นคือ warranty ร้านเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์นะครับหกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีนะครับส่วนอีกหนึ่งอย่างนะนั่นคือตัวกำลังอัดนะครับอันจะดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาให้ดู กำลังอัดเนี่ยถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆนะครับมันก็จะมีการเสียสามระดับด้วยกันนั่นคือเสียน้อยเสียปานกลางแล้วก็เสียมากถ้าเกิดอย่างเสียมากแบบสุดๆเลยนะฮะมันจะมีเป็นตัวไอน้ำมันหรือว่าเศษน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูกั้นน้ำมันซึ่งเยอะมากนะครับถ้าเกิดตัวกำลังอัดมันเสียแบบเสียแบบเต็มกราฟเลยเสียแบบเต็มสูบเลยนะฮะมันจะกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาเหมือนกับภูเขาไฟปะทุเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตรงนี้คือไม่มีทุกอย่างเราชัดเจนทั้งหมดและทุกอย่างเราสามารถตรวจสอบได้อีกหนึ่งอย่างนะฮะที่อันบอกว่า warranty ของร้านเราเนี่ยมีให้แต่ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือด้วยนะครับสำหรับ Isuzu เนี่ย V-Cross มันจะมี warranty แบ่งออกมาสองแบบด้วยกัน warranty แรกก็คือจะเป็นสามปี หนึ่งแสนโลแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนที่ออก V-Cross ไม่ว่าจะเป็น cab นะครับหรือว่าจะเป็นสี่ประตู ทางเซลล์เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขออกมาให้อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ warranty ที่ต้องซื้อเพิ่มจะกลายเป็นหกปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลแต่ตรงนั้นต้องซื้อเพิ่มนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันหกปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลไม่ใช่หรอไม่ใช่นะครับถ้าเกิดอยู่มากับติดกับตัวรถเลยธรรมดาเนี่ยจะแค่สามปีกับ หนึ่งแสนโลแค่นั้นเองตรงนี้ควรที่ต้องรู้กันตรงนี้ควรที่ต้องทราบกันนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะฮะ ไม่เคยมีการรีมง remap นะครับหรือว่าอุด อี จี อาร์ ท่อก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับช่องรับตัวลมเข้ากรองอากาศทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะฮะคราวนี้จะพามาดูตัวด้านข้างครับ มิติตัวรถเนี่ยแม่งสวยมากนะอันไม่ได้อวยอะไรเยอะแยะจนเกินไปหรอกแต่นี่มันคือเรื่องจริงที่เรากำลังมองและก็เห็นกันอยู่นะตอนนี้นะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยเป็นแม็กอลอยลายใหม่ เหมือนกับคล้ายๆกับตัวใบพัดนะฮะแต่ว่ามันจะมีเป็นตัวซี่ก้านที่เพิ่มขึ้นมานะครับสีเทานะฮะแล้วก็ยางเนี่ยเปลี่ยนใส่เป็นตัวของซูเมกนะฮะ all terrain นะครับ เอ ที ปียี่สิบสองนะฮะดอกเต็มๆใช้งานอีกยาวๆแสนสองแสนโลสบายๆเลยถ้าเกิดอย่างแบบนี้ซึ่งมันจะสามารถใช้งานได้ทั้งสองระบบในการขับขี่ได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง on road หรือว่าจะเป็นทั้ง off road นะครับแล้วก็สำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะฮะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับทุกอย่างมีมาให้ครบทั้งหมดและก็อีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนครับนั่นคือตัวโลโก้คำว่า V-Cross จากปกติเนี่ยมันจะอยู่ด้านใต้ตัวกระจกมองข้างย้ายมาอยู่ตัวแก้มด้านบนนะครับแล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะฮะมีการตัดสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะฮะมือเปิดเบ้ารองมือด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตัวของเดิมนะครับกระจัง กระจกบังลมหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ตัวด้านหลังนะฮะเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดกระจกไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยคิ้วมันมีแล้วเรียบร้อย อันนี้เนี่ยถามว่ามันต้องต่อมาถึงตัว cab ด้านหลังไหมอันว่าไม่ต้อง ส่วนหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะซีฟเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะอันว่าเป็นตัวพวกแบบอย่างฟิล์มดีกว่า ตรงนี้ถือว่าโอเคกว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างพวกแบบฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอย่างโครงสร้างด้านหน้าเราดูกันมาแล้ว ด้านข้างถือว่าสำคัญครับ ขาวเทาดำสีดำนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างอาสีอื่นเองก็ตาม เราจะเห็นกันมาเยอะแล้วถูกต้องใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยลองมาเป็นพวกแบบอย่างสีแสดหรือว่าสีส้มอย่างแบบนี้ ตัวสีด้านข้างก็ต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน แต่ว่าต้องเป็นตัวสีด้าน อันจะให้ดูตัวเสาเอคู่หน้าครับ ความสวยความเดิมนะครับเป็นยังไง แล้วก็ cab สามารถเปิดได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ เก้าสิบ องศา เราดึงล้อให้หมดเลยก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถล็อกได้สอง step ด้วยกันนะฮะ นั่นคือประมาณ เจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็ เก้าสิบ องศานะครับ ตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ย เราไล่จากบนสุดไปล่างสุด เราไล่จากล่างสุดไปบนสุด เม็ดอาร์คสวยงามฮะ ไม่มีรอยเบี้ยว ไม่มีเม็ดไหน ขยุกขยิก สักเม็ดเดียว ไม่มีรอยเบี้ยวนะครับ เม็ดต้องกลมคมเห็นชัดเจน ต้องไม่มีขยุกขยิกนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการเว้นระยะช่วงช่องไฟนะครับ การทำ mark หรือว่าตำหนิไว้ที่มันมีมาจากตัวโรงงานเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถสังเกตได้ ซึ่งเราจะดูจากทาง ซึ่งเราจะดูจากทางด้านฝั่งซ้าย และเราจะไปดูเปรียบเทียบทางด้านฝั่งขวาด้วย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พวกแบบอย่างตัวขอบประตูตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะ ยางขอบประตูนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวน็อตซ่องในขอบประตูสำหรับตรงนี้ใสกิ๊กเลยนะฮะ ไม่มีรอยขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ตรงเนี้ยถามว่าตัดสินใจในการเลือกเลยได้ไหม ถ้าเกิดมันยังไม่ครบองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลไม่เป็นไรครับพี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านท้ายกันต่อบ้าง แต่ถ้าเกิดถามว่าสวยไหมอันว่ามันสวยมากนะครับ เพราะว่าอย่างสีพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดดูแลรักษามาไม่ดี การ service การ maintenance มาไม่ดีจบเลยครับ สีนี้ก็แค่เป็นสีนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรือว่าไม่มีอะไรพิเศษไปมากกว่านี้หรอกนะครับ ส่วนอย่างกระบะท้ายเนี่ย โอกาสที่จะมีการถอดกระบะท้ายถามว่าเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้ในกรณีเดียวเท่านั้น นั่นคือการที่กระบะท้ายโดนชนมา ซึ่งมันจะมีอยู่อีกหนึ่งจุดฮะ ซ่องด้านในตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์ค แล้วก็ตัวมีเป็นตัวยางซิลิโคนนะครับ เสาค้ำท้ายด้วยนะ อันนี้ลืมบอกนะครับ เพราะว่าตัวเสากลางมันไม่มี มันต้องไล่มาจนถึงตัวเสาค้ำท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาด้านไหนก็ตามฮะ balance ตัวรถที่มันเสียเนี่ย หรือว่าป้อมปราการที่มันแตกนะครับ ก็ไม่สามารถพยุงเสาหรือว่า balance ของตัวรถอย่างอื่นให้เป็นเหมือนเดิมได้นะครับ ส่วนล้อหลังฮะก็จะเป็นตัวยางซูเมกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าข้างหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวดรัมเบรกนะฮะ ยังไม่มีเป็นตัวพวกแบบอย่างดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งระบบ นั่นคือใกล้เคียงกับตัวแบรนด์หลักแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สี่คูณสี่ ฮะ diff lock นะครับสติ๊กเกอร์บ่งบอกอย่างชัดเจน ถ้าเกิดอย่างเป็นตัวก่อนหน้านี้ก็จะมีแค่ สี่คูณสี่ อย่างเดียว diff lock ยังไม่มีมาให้ แต่ตัวพลิกโลกตรงนี้มี diff lock มาให้แล้วนะฮะหลายคนกังขากันเยอะมากนะครับว่าถึง Isuzu จะทำเป็นตัว diff lock มาเนี่ยแต่ยังไงก็สู้แบบเจ้าตลาดไม่ได้อันบอกเลยว่าคิดผิดพลาดแล้วนะครับ คิดผิดพลาดอย่างมหันต์แล้วนะฮะถ้าเกิดคุณยังไม่เคยลองคุณยังไม่เคยสัมผัสอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวโคมไฟท้ายเนี่ยตรงนี้มีการเปลี่ยนใหม่ถ้าเกิดอย่างพวกแบบอย่างตัว S นะครับหรือว่าตัวเตี้ยเนี่ยนิยมเอาไฟท้ายของพวกแบบอย่างตัว Z หรือว่าตัวท็อปอะไรพวกนี้เนี่ยไปใส่กันเยอะนะฮะเพราะว่าตัวไฟเบรกเนี่ย มันจะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนิดนึงนะฮะ สวยมากนะครับ อ่า โอเค ชัดเจนเลยนะฮะตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับสวยงามมากด้านบนด้านล่างแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับส่วนฝั่งทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว ดี ดี ไอ แล้วก็โลโก้เขียนคำว่า Z นะฮะมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมแล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะครับกันชนท้ายมีมาให้อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่ตอนนี้มันมีรองรับแล้วเรียบร้อยเพราะว่าอย่างบางคนชอบแบบ step แบบซิ่งๆหน่อยเขาก็จะเอาตัวกันชนท้ายตรงนี้ออกแล้วก็จะมีเป็นตัวชุด part ที่มันปิดฝาท้ายได้เลยก็มีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดฮะนั่นคือตัวซอกฝาท้ายด้านในแม็ก liner ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีการลงน้ำยาดำให้นะครับเพราะว่ามันจะได้สวยแล้วก็ดูเอี่ยมก่อนออกจากร้านเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ ส่วนสำหรับอย่างฝาท้ายเนี่ย เราจะดูเป็นตัวองค์ประกอบไปด้วยไหมถ้าเกิดอย่างตัวรถแบบนี้สามารถดูได้นะครับมันก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คอยู่ซอกตะเข็บด้านท้ายนะฮะซึ่งมีการใส่เป็นตัวพวกแบบอย่างหัวน็อตด้วยเช่นเดียวกัน น็อตพวกนี้เนี่ยทั้งคันเนี่ยมันก็ต้องไม่มีการเบี้ยวไม่มีการผิดรูปนะครับหรือว่าไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี สวยงามไหมฮะคันเนี่ยอันบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดในเรื่องตัวราคาพี่พี่ทุกท่านฮะมันประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่แล้วแหละแน่นอนแต่เราจะเอามาเหนี่ยมเชิงกับตัวสภาพของตัวรถว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ย feel ในวันรับรถไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนครับอันนี้การันตี confirm ได้เลยถ้าเกิดมาดูรถตัวจริงที่ร้านไม่เหมือนอย่างในคลิปไม่เหมือนอย่างในไลฟ์ไม่ตรงปกอย่างที่บอกไว้ด่าได้เลยน้อมรับคำด่าเต็มที่นะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับโอเคครับเราเข้ามาดูด้านในกันต่อนะฮะไม่เคยไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับพี่ๆทุกท่านครับแต่สำหรับในเรื่องของตัว Airbag มันยังเป็นแค่ Airbag คู่หน้าอยู่นะครับแล้วก็เก๊ะเก็บของด้านบนนะฮะสไตล์เดิมตรงนี้คือยังมีมาให้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแค่ช่องว่างๆพวกนี้ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นโฉมพิษโลกเนี่ยมันก็จะมีการปิดการเปิดอะไรแบบนี้ให้นะฮะสวยงามนะครับการออกแบบแดชบอร์ดคือมีความเรียบหรูและเฟี้ยวนะฮะถือว่าไม่ได้แก่อะไรมากเลยไฟพามาก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับสำหรับอีกหนึ่งอย่างฮะนั่นคือจะเป็นตัวจอ จอเนี่ยจะเป็นจอแบบ touch screen นะครับ ซึ่ง ไล่มาตั้งแต่ตัว Z เนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น สอง จอด้วยกัน นั่นคือเข็มทิศแล้วก็ตัวมัลติมีเดียนะครับ แต่ถ้าอย่างตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมมีแน่นอนฮะไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี วี ที อาร์ นะครับใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะฮะที่เหลือก็จะเป็นการ setting ตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ แต่ Navigator เนี่ยอันนี้เราไม่ต้องไปกังวลกับมันแล้ว เพราะว่าอะไรมันมีใช้ Android Auto มันมีใช้ Apple CarPlay แล้วนะครับอย่าไปซีเรียสกับตรงนั้นมาก ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวระบบแบบปรับอากาศนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะสวยงามนะครับปรับแบบอนาล็อกอย่างแบบปรับแบบปรับแบบอนาล็อกอย่างแบบนี้สวยงามเพราะมันจะมีการตัดด้วยตัวสีเป็น no black แล้วก็ขอบที่เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะฮะส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีตัวช่องเสียบไฟเนี่ยหนึ่งรูด้วยกัน และก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbags ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ตัวระบบขับสองขับสี่ครับถามว่าขับสองขับสี่ของ Isuzu เนี่ยใช้งานได้จริงไหมแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยฮะพี่ๆทุกท่าน ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากขับสองไปเป็นขับสี่ความเร็วต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่ากำลังดีถือว่ากำลังสวยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาเล่นกันอยู่ประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมีการบอกเล่าบอกต่อกันมาแบบนี้อยู่แล้ว ในหลายขั้นด้วยกันนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวปุ่มที่สำคัญอีกสองปุ่มนั่นคือช่วยลงทางลาดชันมีมาให้ แล้วก็จะเป็นตัว diff lock นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปุ่มที่สำคัญมากๆ ในเรื่องตัวฟังก์ชันในการใช้งาน ถามว่ามันใส่มาอย่างแบบนี้เนี่ยมันใส่มาอย่างแค่นี้เนี่ยไม่วันใดวันหนึ่งครับไม่ช่วงโอกาสใดโอกาสหนึ่งก็ตาม ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าพาครอบครัวไปปิกนิกนะฮะออกในแนวสาย Adventure นะฮะ Camping Family นะครับ Happy Family อะไรอย่างพวกนี้ บอกเลยว่ายังไงก็ต้องมีโอกาสได้ใช้ตัวนี้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ หก speed นะฮะ มี shift lock เกียร์มาให้ ซึ่งในเรื่องตัวการขับขี่ตรงนี้อันถือว่าเป็นอะไรที่อัน happy มากๆ กับการแนะนำให้กับลูกค้าได้ดูกัน เพราะว่าอย่างบางท่านที่เขาไม่รู้เนี่ยเขามาเป็นมือใหม่หัดขับเกียร์ หก speed เนี่ยเขาดันนี่เลยนะเขาดันนี่ไปเลย ถ้าเกิดตอนนั้นที่ยังไม่มีเป็นตัว shift lock เกียร์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไงก็ถือว่าไม่พลาดอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเข้าเกียร์ถอยเนี่ยต้องดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ดันนี่สุดแล้วก็ค่อยเข้าขึ้นแบงบน มันก็จะเป็นตัวเกียร์ถอยนะครับพวงมาลัยครับจะเป็นแบบสี่ก้านหุ้มหนังนะฮะสวยงามมากสปอร์ตเลยแหละนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยมัลติมีเดีย ระบบคำสั่งเสียงมีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้นะ ตัวไมค์เนี่ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดไมค์ของมันนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยเฮ้ยมี cruise control มาให้ อันนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ยังไม่ใช่ แต่ยังไม่ได้ใส่ตัว Stop and Go มานะครับแล้วก็สามารถควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี อยู่ตรงกลางมาตรวัดตรงนี้ได้เลย สวยงามครับ อาจจะไม่ใหญ่เหมือนพวกแบบอย่าง Toyota ซึ่งมันจะเป็นตัวจอตรงแบบนี้ แต่สำหรับอย่าง Isuzu มันจะเป็นตัวจอแบบนี้นะฮะไม่ได้กว้างมากหรือว่าไม่ได้ใหญ่จนมากเกินไป เพราะว่ามันก็ต้องออกแบบมาให้มัน soft กับตัวมาตรวัด ไม่ว่าจะเป็นทางรอบหรือว่าความเร็วนะครับกุญแจนี่ไม่ต้องห่วงฮะรีโมทมีให้หนึ่งอันสบายๆนะครับฝั่งทางด้านขวามือฮะจะมีเป็นตัว traction control อีกหนึ่งปุ่มด้วยกันนะครับเพื่อกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว แต่ถ้าเกิดอย่าง cab ที่เป็นเกียร์ออโต้อยู่ในรุ่นเกรดตัว Z เนี่ยมีไหมไม่มีนะครับถ้าเกิดในรุ่นเกรดตัว Z จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับกระจกครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าจะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว มองข้างและพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับมือจับเสาเอคู่หน้านะฮะมีมาให้แข็งแรง แล้วก็อย่างมือใหม่หัดขับนะฮะจะมีเป็นการแจ้งเตือนตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือวิธีการใช้งานอยู่ตรงที่บังแดดด้านบนตรงนี้ เป็นภาษาไทยและก็สามารถใช้งานได้ง่ายเลย คนไม่เป็นก็สามารถใช้งานได้ ที่บังแดดเราเปิดลงมาก็จะมีเป็นตัวกระจกแต่งหน้าแล้วก็ไฟออโต้มาให้โอ้โหนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ช่องใส่แว่นตานะครับ ไฟอ่านแผนที่ตัวไฟเพดาน และเนี่ยว่าน่าจะเป็นลำโพงนะอันนี้อ่านว่าน่าจะเป็นลำโพงนะครับ แต่ว่าไมค์เนี่ยว่าไมค์น่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ สวยๆใหม่ๆนะฮะเบาะก็เบาะหนังนะฮะสไตล์เรียบหรูนั่งได้สบายนะครับ ใครที่มานั่งเบาะ Isuzu บอกไม่สบายเนี่ยบอกเลยว่าไม่จริงนะอันว่ามันเป็นตัวเบาะหนึ่งที่สบายมาก หรือสำหรับอย่างบางท่านเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าตรงกลางเนี่ยมันอาจจะแข็งไปหน่อยหนึ่งอันว่าไม่นะ ถ้าเกิดเราขับในระยะทางไกลเนี่ยหรือว่าในบางกรณีที่อันได้มีการไปส่งลูกค้านอกสถานที่เนี่ย อันถือว่ามันไม่ได้เมื่อยเลยเลยนะฮะถ้าเกิดอย่าง V-Cross เนี่ยหรือว่าพลิกโลกเนี่ยส่งไกลสุดนะฮะน่าจะไปปาจีนนะครับหรือว่าในช่วงปาจีนหรือระหว่างสระแก้วเนี่ยจะไม่ได้แล้วนะครับแต่อันถือว่ารถมันขับได้สบายมากนะครับอีกอย่างเนี่ยคันนี้ไมล์สามหมื่นโลครับพี่พี่ จบเลย สามหมื่นไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะบอกแล้วนะฮะว่าคันนี้ของจริงเอาเรื่องว่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆทุกท่าน อย่างที่ผมบอกนะไม่เคยขัดจัดให้ตลอดของจริงว่ะ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยสำหรับ V-Cross คันนี้นะฮะพี่ๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่น่ารัก หรือว่าคุณลูกค้าที่น่ารักของอันทุกท่านนะฮะเราดูวันในคลิปนี้เนี่ยดูกันแบบพี่น้องได้เลย เหมือนเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกัน ดูให้มันสนุกดูให้มันเพลิดเพลินดูและให้มันได้สาระแล้วก็ตัวความรู้กันไปด้วยนะครับไม่เลือกไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันฮะได้ชมรถสวยๆได้ชมรถดีๆแบบนี้อันก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อันได้ปลื้มและก็ปิติในหัวใจแล้วว่ายังมีพี่ๆทุกท่านที่อยู่เคียงข้างกับน้องคนนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ V-Cross คันนี้อันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่ หมื่นเก้าพัน ย้ำนะฮะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถก่อนได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดอย่างอีกแบบนึงนะฮะอยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับถ้าเกิดอันลองมาอ่านดูคอมเมนต์ไหนถูกใจอาจจะมีราคาพิเศษลดให้นะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ